จะจมน้ำทิ้งหมดแล้ววะ
ถังอ่ะ
หมด
ฮะ หมดจริงอ่ะ
เออ
ยุ่งนานุ่นหน้าศาลา ตรงบันไดอ่ะ น่ะเดินมาจริงๆด้วย ไปหลับที่บ้านแล้วไม่เจอน่ะ เดินมา ยีน้อยอ่ะ เออไปหลับที่บ้านไม่เจอก็แกเดินมาแล้วไง เฮ้ยแกเดินมาแล้วบอกเราไปหลับเมื่อกี้สักสักพักเนี่ย ไปบ้านยีอิงแล้วก็เลยไปบ้านยีน้อย แล้วเขาน่าจะเดินหลัดมานี่ ถ้าเราขี่มาเนี่ยเราเจอ อ่าทางที่เราไปส่งเขาเนี่ย
ติโยชนะปะทังกุลิมะละวันตังเอเตปิสะอัตมโนชิตวามุนิโททันเตชะสาภวตุเตชยม คลานิกัตวานัคาธมุตระอิวะคาปินิยาจินจายตุทวจนังชนะคายมเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตัเตชะสาภวตุเตชยม คลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวะ เกตุงวาทะกิโรปิตมนะอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโต ทันเตชะสาภวตุเตชยมคลานิทันโทปนะทพุชคังวิพุทังไม ทิงโกเตนะเทระพุชเคนะธรรมปยังโทอิทูปเท มุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยม คลานิทุคา ทิติพุชเคนะสุตาตาทังธรรมวิสุทธิจุติเมธิปการ คเทนะวิธินาชิตวามุนิโททันเตชะสาภวตุเตชยม อลานิเอตาปิพุทธชยมคลหาตกาตาโยวาจนุตินาติเนสรเตมตันทีตว นันเนกวิวิธานิจุภามิสาภาปะโตสัมโพ ธิมุตตมังเอเตนะสัจวเจนะ ตุเตชยมะครังชยันโตโพธิยามเลสากยานังนะทิวาตโนเอวะทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะคะเลอปราชิตปัลละเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธาน อาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมะคารังสุปาภาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยขังธรรมจาริสุปท ทินังกายกรรมวาจากรรมังปทาคินะปทาคินังมโนกรรมปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตวานรภ ทาเทปทาคิเนภวตุสัพพมังคล ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสตาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภ วันตุเต
สาธุ